ผมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องที่อยากปรึกษาได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะเราแต่งหลังจากแต่งงานกันแล้วอยู่กินกันมาทีนี้ว่าเขาอะเหมือนกับว่าเขายังลืมแฟนเก่าเขาไม่ได้ค่ะอาจารย์แล้วทีนี้ชอบเปรียบเทียบเรากับแฟนเก่าเขาพอเปรียบเทียบปุ๊บความน้อยใจที่ว่าเราอะแยกกันอยู่อยู่คนละจังหวัดเพราะผู้หญิงทุกคนนะคะมันจะน้อยใจอยู่แล้วว่าทำไมต้องเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนเก่าทั้งที่เลิกกันแล้วตอนนี้เราอยู่กันคนละที่ความต้องการที่ว่าผู้หญิงต้องการให้สามีโทรหาบ้างว่าทำอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แต่พอเขาไม่โทรทีนี้มันน้อยใจพอน้อยใจปุ๊บเราก็เลยเราก็เลยต่อว่ากันทีมันก็เลยมีปัญหากันเขาก็เลยบอกว่าอะไรกันน่าจะไหนพอมันพอทีนี้เขาไม่โทรหามันก็น้อยใจพอน้อยใจมันก็กลายเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันนะคะอาจารย์
วันนี้คาดหวังว่าอยากได้รับการช่วยเหลืออย่างไรครับ
อยากอยากให้เขากลับมาเพราะว่าหลังจากที่หนูหลังจากที่หนูปรับปรุงตัวเองดูแลตัวเองหนูอยากให้เขากลับมาเพื่อที่ว่าจะหนูจะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนะคะว่า หนูปรับปรุงตัวเองคือเราเราดีตลอดนะคะอาจารย์ทำดีกับเขาทุกอย่างแต่ทีนี้ว่าเมื่อก่อนเขาไม่มีงานทำเขาอยู่กับหนูหนูก็ดูแลเขาทุกอย่างแต่ตอนนี้เขามีงานทำเขาแยกตัวออกไปแต่หนูไม่รู้ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงเขาถึงอยากจะเลิกกับหนูอ่ะทั้งทั้งที่เราแค่ทะเลาะกันนะคะอาจารย์
อืมมันบางครั้งมันไม่ใช่แค่ทะเลาะนะถ้าเรื่องที่ทะเลาะเรื่องเดิมๆซ้ำๆเนี่ยถ้าทะเลาะเรื่องที่เราเซ้าซี้เขามากเกินไปเราเร้าหรือเขามากเกินไปเราจู้จี้จุกจิกเขามากเกินไปถ้าทะเลาะแบบเรื่องเดิมๆซ้ำๆแต่เราไม่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทะเลาะกันนะเป็นอย่างที่ผมว่าไหม
ค่ะเขาเขาเบื่อเหรอคะอาจารย์แบบนี้
คือถ้าเราไม่ลดความเป็นแบบนั้นลงมันจะมีความรู้สึกอึดอัดเกิดขึ้นในความสัมพันธ์พอมันมันอึดอัดเกิดขึ้นเขาก็จะเปรียบเทียบแหละครับเขาก็จะเปรียบเทียบว่าคนเก่าเขาไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยทำไมเขาจะต้องมาเจอแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เป็นแบบนี้เลยเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเราต้องไม่คือมันไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ครับเราอยากจะเปลี่ยนเขาจริงแต่ว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเองมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้เราลองเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเขายังไม่เปลี่ยนเนี่ยเราค่อยไปโทษเขาอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเขาอ่าเขาเปลี่ยนแปลงไปด้วยมันก็ดีวันนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราบอกว่าทะเลาะกันแล้วก็เลิกลากันมันแค่การทะเลาะกันแต่ผมรู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้รู้สึกแบบแบบที่เรารู้สึก
ค่ะ เขาเขาคิดเขาคิดมากไปกว่านั้นใช่ไหมคะอาจารย์
มันมันสะสมอะครับมันสะสมมันมันไม่ใช่ครั้งแรกผมเชื่อว่าไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอนเราทะเลาะกัน
ใช่ค่ะใช่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรก
เราทะเลาะกัน มันทะเลาะกันบ่อย
บ่อยมาก
นั่นก็เลยทำให้รู้สึกว่าเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะรู้สึกว่าเขาเลือกผิดอ่ะ
เออ ใช่ใช่ค่ะอาจารย์เขาบอกว่าถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกเขาไม่เอาแน่นอน
นั่นแหละก่อนหน้านี้ที่เราคบกันมาสี่ปีเรายังเรายังไม่ได้เป็นแบบนี้พอแต่งงานเราพอเราสถานะเปลี่ยนทำไมเราจะต้องแบบรู้สึกเปลี่ยนไปตามสถานะทำไมเราไม่เหมือนเดิม วันนี้เรารู้ว่าเราเป็นคนใจร้อนเรารู้ว่าเราเป็นคนเอาแต่ใจเรารู้ว่าเราเป็นคนชอบเซ้าซี้เล้าหรือเนี่ยให้เราลดลงแล้วก็พยายามรักเขาในอีกรูปแบบนึงรักเขาโดยที่เราวางใจเราลงเรารักตัวเองให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วพอเรารักตัวเราเองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเราค่อยแบ่งความรู้สึกของเราให้กับคนอื่นพอเราแบ่งความรู้สึกให้กับคนอื่นมันเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกันมันจะไม่มีคาดหวังว่าเฮ้ยเขาจะต้องทำดีกับเราตอบถึงแม้วันนึงถ้าเราเสียเขาไปเราก็จะไม่รู้สึกเสียดายเพราะมันไม่ใช่ความรู้สึกทั้งหมดที่เรามีเพราะความรู้สึกส่วนใหญ่แล้วมันอยู่ที่ใจเรามันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ผิดหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่วันนี้เนี่ยถ้าเราไปรักเขามากเกินกว่ารักตัวเองเนี่ยเราก็จะตามเซ้าซี้เล้าหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในตัวเราที่เราเป็นอยู่ตอนนี้แหละมันก็จะทำให้มันเขารู้สึกอึดอัดพอเขารู้สึกอึดอัดเขาก็จะเลือกที่จะเดินออกจากชีวิตเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราฝึกแล้วก็ปรับจากตรงนี้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ออกกำลังกายทำให้ตัวเองดูดีขึ้นดูแลตัวเองนะดูแลตัวเองแล้วเขาจะหันกลับมาสนใจ present ตัวเองผ่านโลกออนไลน์ด้วยนะครับ
มีมีโอกาสที่เขาจะกลับมาไหมคะอาจารย์เพราะว่าทุกวันนี้คือเขาจะคุยกับแม่ตลอดนะคะอาจารย์
ผมเชื่อว่ามันก็ยังพอมีโอกาสที่เขาจะกลับมาแล้วสำคัญที่สุดเราต้องลดความใจร้อนในตัวเราลง เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ค่อยๆค่อยๆทำให้มันดีขึ้นแล้วมันก็จะได้เขากลับ
ค่ะ มันมีโอกาสที่จะดีขึ้นอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
มีครับหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นู่นน่ะ
แต่ก็รอเวลาก่อนใช่ไหมคะอาจารย์หนูจะได้แบบว่าเออทำเหมือนที่อาจารย์แนะนำทุกอย่างตอนนี้หนูทำเหมือนที่อาจารย์แนะนำทุกอย่างเลยคือไม่วู่วามไม่ตอบโต้ในสิ่งที่เขาร้อนมาค่ะอาจารย์คือนิ่งแม้เขาจะว่าอะไรก็คือก็ช่าง
นะ สำคัญคือลดความใจร้อนลดความกังวลใจในตัวเราเองลงแล้วมันจะทำให้ผลดีต่อคนรักนะโอเค
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์หนูก็คาดหวังไว้อย่างนั้นแหละค่ะ
ครับขอให้มีความสุขในชีวิตคู่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์